ครับสำหรับ ความโด่งดังณตอนนี้นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อนี้สิเอาเรื่องราวเก่าๆนะครับ ประวัติของหมอลำ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหรือว่าของบอสโจเฮานี่แหละครับ เสียวเรื่องราวตั้งแต่อดีตมาเว้านะครับเพิ่นความเป็นมา เป็นจังไดครับถึงมา โด่งดังถึงจุดนี้ขนาดนี้นะครับ สำหรับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ที่บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นหมอลำชื่อดังมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับรางวัลนะครับพระราชทานสามสมัย จากสมเด็จพระเทพนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้ลำทำนองลำเพลิน แต่ทางวงนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลง พัฒนา มาเป็น วงหมอลำเลืองต่อก่อน ทำนองขอนแก่นนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากแฟนเพลงเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่สิมาเป็นวงหมอลำชื่อดังนะครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับการเดินทาง มาพบกับคุณแม่สุภาพ กับคุณพ่อสงกรานต์นามวงศานะครับ คุณแม่สุภาพนะครับได้มาฝึกลำอยู่กับคุณพ่ออ่อนตา เจ้าของวงหมอลำชื่อดังในอดีต คือวงพัฒนาลำเพลิน แล้วก็คุณแม่สุภาพนะครับได้ฝึกลำจนลำได้ จึงได้แสดงเป็นนางเอกอยู่กับวง อยู่มาเมื่อหนึ่งนะครับคุณแม่สุภาพได้พบรักกับตลกหน้าตาดีคือคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา จึงได้ตกลงพบรักกัน จนได้แต่งงานกัน อยู่กินกันฉันผัวเมียนะครับอยู่มาเมื่อหนึ่ง คุณพ่ออ่อนตา เจ้าของวงพัฒนาลำเพลินนะครับเพิ่นได้เสียชีวิตลง จึงบ่มีผู้ใดที่สืบแทนนะครับสานต่อวงจึงยุบลงครับ เป็นตำนานไว้จนก้าวขานมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อวงพัฒนาลำเพลินนะครับยุบลง คุณแม่สุภาพ กับคุณพ่อสงกรานต์ จนกลับมาอยู่บ้าน ที่บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางคุณพ่อจึงมีความคิดที่จะทำวงอีกครั้งนะครับโดยเลือดศิลปินสูง จึงชวนคุณแม่สุภาพ ทำวงอีกครั้ง ทางคุณแม่ได้คิดแต่ว่า มันจะเป็นไปได้เหรอ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลย ทางคุณพ่อได้แต่ว่าสิเฮ็ด แล้วก็คุณแม่ก็ตัดสินใจตกลงทำวง จึงได้ชื่อว่า คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมาครับโดยมีคุณพ่อสงกรานต์และคุณแม่สุภาพนำวงศา เพราะทั้งสองท่านนะครับเคยเป็นนักแสดงนำของวงหมอลำ คณะออนตาพัฒนาลำเพลินนะครับ ซึ่งหัวหน้าวงเดิมเพิ่นได้เสียชีวิตแล้ว ทั้งสองท่านนะครับจึงออกมาตั้งวงของตนเอง โดยเริ่มต้นจากการมีสมาชิก สี่สิบถึงห้าสิบ คน อุปกรณ์การแสดงใส่รถแค่หกล้อเพียงคันเดียว แต่เมื่อตั้งวงมาก็มีอุปสรรคมากมาย ทำท่าจะยุบบ้างบ่ยุบบ้างนะครับ ด้วยความที่มีเลือดเป็นศิลปิน และก็ลูกน้องที่มาอยู่ด้วยมากมายหลายชีวิต ถ้ายุบไปแล้ว ก็บ่มีรายได้เสริมลูกน้อง ลูกน้องก็สิตกงาน คุณพ่อกับคุณแม่ เพิ่นก็สู้ต่อบ่ยุบวงนะครับจนได้มีชื่อเสียง จนเวลาสิบปีผ่านไปนะครับ ทำงานสั่งสมชื่อเสียงจนมีผู้ชมเริ่มติดตาม เคยได้รับรางวัลโล่พระราชทานปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ และก็โล่เกียรติยศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และได้รับเกียรติร่วมแสดงเป็นวงหมอลำหลักของเรื่อง ดาวจรัสฟ้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทางช่องสามนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงดำเนินการแสดงมาจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้ส่งไม้ต่อให้กับทายาทคนสุดท้อง นั่นก็คือ นายยมนินทร์นามวงศา เข้ามาดูแลสืบสานต่อไป จากทายาทคนสุดท้องนะครับที่เริ่มซอยงานที่บ้านด้วยการทำหน้าที่แดนเซอร์ในวัยสิบหกปี จากนั้นนะครับก็ขึ้นแท่นนักร้องมีอัลบั้มรักต่างวัยเป็นของตัวเองในวัยยี่สิบปี จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าวงหมอลำที่ดังที่สุดของยุคนี้ สำหรับหนุ่มมาดโกโจยมนินทร์นามวงศา ที่ได้รับมรดกตกทอด ด้านวัฒนธรรมอีสานจากคุณพ่อสงกรานต์และคุณแม่สุภาพนามวงศา ให้มาบริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งคณะหมอลำพวกนี้นะครับเคยฝากฝีมือด้านการแสดงในละครเรื่อง ดาวจรัสฟ้า ผลิตโดยบริษัท ฮู้แอนฮู้จำกัด นำแสดงโดยเบนพรชิตานาสงขา คุณปอทฤษฎีสหวงศ์ อัชชา น้ำปาน และฝนธนสุนทร ทางช่องสามนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่ผ่านมา และกันในปีนี้นะครับ หนุ่มโจยมนิลครับ เป็นนักปั้นมือทอง กับพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศครับบอกว่าจะเป็นครูพระนางหมอลำนะครับที่มีความสามารถมาประดับวงการหมอลำ ทั้งร้องทั้งรำ ให้ถูกใจท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับ โดยหนุ่มโจนะครับเผยความรู้สึกว่าวงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตั้งใจมากที่สิสร้างนักร้องหมอลำให้มีชื่อเสียง ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น และอยากสืบทอดหมอลำเพลินสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ ไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังนะครับสืบไป ซึ่งแนวเพลงของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ เป็นหมอลำในรูปแบบของเพลงลาวโบราณในประเทศลาว และภาคอีสานของประเทศไทย สามารถแบ่งออกได้หลายอย่างนะครับตามลักษณะทำนองของการลำ ก็คือลำเตยลำก่อน ลำเลือง หรือว่าลำเลืองต่อก่อน ลำเพลินลำซิ่ง เมื่อดนตรีลูกทุ่งหมอลำมีวิวัฒนาการขึ้น จึงเกิดการปรับปรุง ของลำหมู่อีกครั้ง กลายเป็นหมอลำเลืองต่อก่อนทำนองหรือสังวาส ก็คือสังวาสขอนแก่นสังวาสกาฬสินธุ์สารคาม หรือการเต้นการสังวาสอุบล และก็หมอลำเพลิน ซึ่งมีจังหวะที่เร้าใจ ส่วนให้แฟนเพลงแฟนหมอลำสนุกสนานกับการลำ และก็ในช่วงหัวค่ำกสิการเอารูปแบบวงดนตรีลูกทุ่ง ก็คือการเรียกคนดู ว่าศิลปินนักร้องหมอลำมาแล้ว เพลงลูกทุ่งที่กำลังฮิตในขณะนั้นนะครับมีหางเครื่องมาเต้นประกอบ และก็หลังจากนั้นนะครับมีการขันกลางด้วยตลกนะครับ ก็สิให้แฟนคลับแฟนเพลงได้หัวเราะ สดชื่นนะครับก่อนสี่รอบดึก ก็สิเป็นการ แสดงล่ำเรื่องต่อก่อน ซึ่งมีหลายเรื่องเล่านะครับที่มานำแสดงกัน ก็เป็นบทบาทแต่ละคนนะครับพระเอกคุพระนางนี่นะครับสิได้เห็น บทบาทแต่ละคน ผู้ใดแต่ละคนก็สิมีแฟนคลับเป็นของตัวเองนะครับนั่นนะคือ ช่วงเป็นการมอบมาลัยน้ำใจ ให้แก่ศิลปินนักแสดง และก็ช่วงสุดท้ายนะครับเป็นการเต้ยล่า ซึ่งช่วงนี้ ก็สิเป็นช่วงยาวนะครับบอกง่ายๆก็คือส่วนมากสิ เต้นกันฝุ่นตลบก็คือช่วงขอนสีแจ้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับยุคปัจจุบันนี้ นักปั้นมือทองอย่างหนุ่มโจยมนินทร์นะครับเพิ่นก็ได้ปั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการลูกทุ่งนะครับ ที่ ทำให้ YouTube สะเทือนเดือนลั่นนะครับด้วยปล่อยเพลงซิงเกิลแรกมือแรก ทะลุล้านวิวนะครับ แล้วก็ ยังแรงต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็สามล้านวิวกว่าๆแล้วนะครับ นี่แหละครับคือคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีหยังอีกน่าติดตามอีกหลายอย่างนะครับแฟนคลับแฟนเพลงก็รอชมรอฟังติดตามได้ต่อไปครับ